โอเคเรามาชิมกันก่อนนะครับทุกคนนี่คือยาหนัด ยาหนัดภาษาใต้นะครับก็คือเป็นสับปะรด แล้วก็นี่ก็คือ ชมพู่ งงเลยดิ ฝรั่งนะครับคนใต้เรียกชมพู่ผมยังงงเลย
และชมพู่คนใต้เรียกว่า
แล้วชมพู่แล้วดำดอกไม้ ดูไปเรียกกันได้สับปะรดเนี่ยเรียกยาหนัดฝรั่งเรียกชมพู่ชมพู่เรียกน้ำดอกไม้ อืม เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับตะกี้เนี่ยผมออกไปกินข้าวข้างนอกนะครับแล้วก็เลยแวะซื้อผลไม้มาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับจากผลไม้ที่เป็นร้านรถเข็นทั่วๆไปเลยนะครับก็จะมีผลไม้ที่ค่อนข้างจะจำกัดแต่ว่าก็จะหาง่ายด้วยนะซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำห้าผลไม้ที่กินได้อิ่มท้องแล้วก็ไม่อ้วนอีกด้วยนะครับตามร้านรถเข็นนั่นเองนะครับผมทุกอย่างที่ผมจะรีวิวต่อไปเนี่ยคือเป็นผลไม้ที่ผมกินบ่อยมากนะครับสมัยที่ผมเรียนอยู่เพราะว่าหน้าหอเนี่ยจะมีร้านผลไม้รถเข็นอยู่ผมก็จะซื้ออะไรประมาณนี้กินตลอดเลยเพราะว่ามันแคลอรี่ต่ำมากและก็มีบางช่วงที่เอาผลไม้บางอย่างเนี่ยไปกินเป็นช่วงสร้างกล้ามอีกด้วยนะครับผมมาที่ผลไม้ชนิดแรกนั่นคือสับปะรดนะครับสับปะรดนี้ยี่สิบบาทนะครับผมจำตามร้านทั่วไปเนี่ยน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับอันนี้ได้น้อยอยู่นะครับสำหรับสับปะรดซึ่งที่ซื้อมาก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กรัมนะครับของน้ำหนักนะครับผมซึ่งในหนึ่งร้อยกรัมของสับปะรดเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบแคลอรี่นะครับแต่ในหนึ่งถุงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยจะได้ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดแคลอรี่นะครับผมซึ่งสับปะรดเนี่ยมีสรรพคุณเยอะนะครับนอกจากที่จะแคลอรี่ต่ำแล้วนั่นก็คือยังมีไฟเบอร์และก็มีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยอาหารด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยให้ย่อยได้ง่ายมากขึ้นนะบางคนเขาจะเอาสับปะรดเนี่ยไปหมักกับเนื้อเพื่อที่จะให้เนื้อเนี่ยนุ่มขึ้นนะเพราะว่ามันมีเอนไซม์ในการช่วยย่อยโปรตีนนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีผลที่จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีนะครับรวมถึงมีวิตามินซีที่สูงด้วยนะครับก็ช่วยเรื่องผิวพรรณเราได้ดีมากขึ้นนะครับเอาไปทานได้เลย ต่อไปชนิดที่สองนั่นคือแตงโมนะครับแตงโมในหนึ่งถุงนี้ยี่สิบบาทเช่นกันนะครับได้สองร้อยแปดสิบเก้ากรัมนะครับในหนึ่งร้อยกรัมของแตงโมเนี่ยให้แคลอรี่อยู่ที่แค่สามสิบแคลอรี่เองนะครับแล้วก็สำหรับหนึ่งถุงสองร้อยแปดสิบเก้ากรัมเนี่ยให้แคลอรี่ประมาณแปดสิบเจ็ดแคลอรี่นะเพราะแตงโมเนี่ยมันอุดมไปด้วยน้ำนะครับน้ำมันเยอะมากมันทำให้น้ำหนักของตัวของมันเนี่ยเยอะแล้วก็ทำให้แคลอรี่ของมันต่ำนะครับผมแล้วก็รวมถึงแตงโมเนี่ยมีไฟเบอร์เยอะแล้วก็มีน้ำเยอะอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอิ่มง่ายอีกด้วยนะครับแล้วเมื่อทานเข้าไปเนี่ยมันจะสดชื่นแล้วก็ fresh มากๆนะครับส่วนตัวผมจะชอบแตงโมมากเวลาแบบกระหายอะไรอย่างงี้นะจะกินแตงโมเป็นชิ้นๆเนี่ยจะทำให้รู้สึกสดชื่นมากๆแล้วก็อย่างหนึ่งครับจะช่วยลดการบวมน้ำของร่างกายเราได้ดีมากๆหลังจากที่เรากินโซเดียมไปในปริมาณที่เยอะๆนั่นเองครับต่อไปอย่างที่สามนั่นคือแอปเปิลนั่นเองแอปเปิลนี่ก็คุ้มค่ามากๆเช่นกันนะครับยี่สิบบาทนะครับให้สองร้อยห้าสิบเก้ากรัมนะครับหนึ่งถุงนี้ซึ่งหนึ่งร้อยกรัมของแอปเปิลเนี่ยให้ห้าสิบสองแคลอรี่ส่วนทั้งถุงนี้สองร้อยห้าสิบเก้ากรัมเนี่ยให้แคลอรี่ที่หนึ่งร้ ร้อยสามสิบห้า แคลอรี่เหมาะมากที่จะทานเป็นพวกระหว่างวันอะไรเงี้ยเวลาหิวหรืออยากกินเป็นขนมเนี่ยแอปเปิลเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยระงับการหิวของเราได้ดีนะเพราะของเขาเนี่ยมีไฟเบอร์เยอะแล้วก็ได้ขบเคี้ยวเพราะมันมีความกรอบอยู่ในตัวนะครับผมแล้วก็กินเข้าไปเนี่ยจะอิ่มค่อนข้างที่จะง่ายนั่นเองนะครับก็สำหรับผมเนี่ยจะกินแอปเปิลเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะเกือบทุกวันเลยวันละประมาณหนึ่งลูกต่อวันนะครับผมเพราะมันไม่แพงแล้วก็อร่อยทานง่ายด้วยนะครับก็ทานได้นะครับดีมาก ต่อไปอันที่สี่นะครับก็คือฝรั่งนั่นเองฝรั่งเนี่ยคือเป็นผลไม้หนึ่งที่ผมแนะนำมากๆนะครับผมเนี่ยจะทานฝรั่งตอนสร้างกล้ามเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันฝรั่งนะครับหนึ่งร้อยกรัมของเขาเนี่ยให้แคลอรี่ประมาณหกสิบแปดแคลอรี่นะครับแต่เมื่อเราซื้อหนึ่งถุงแล้วเนี่ยเขามักจะให้มาทั้งลูกเลยนะครับไม่รวมเม็ดเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยแปดสิบกรัมนั่นก็คือประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบแคลอรี่ซึ่งจะได้พลังงานที่สูงระดับหนึ่งครับเพราะว่าเขาได้ในปริมาณที่เยอะมากๆนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมก็เลยกินช่วงสร้างกล้ามค่อนข้างที่จะบ่อยมากเพราะมันได้แคลอรี่ที่เยอะสำหรับคนที่ลดไขมันอยู่เนี่ยก็กินแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะเพราะมันให้แคลอรี่ที่สูงพอสมควรนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีไฟเบอร์ที่สูงมากๆนะครับมากที่สุดในทุกอย่างนี้เลยที่ผมแนะนำไปนะครับมันก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายเราได้ดีรวมถึงมีทั้งโปรตีนและมีวิตามินซีที่สูงแบบสุดๆเลยนะครับซึ่งผลไม้ที่วิตามินซีสูงเนี่ยจะไม่ใช่ผลไม้ที่มันเปรี้ยวนะครับแต่ผลไม้ที่มันฝาดฝาดนี่แหละจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็อิ่มง่ายแล้วก็ยังคุ้มอีกด้วยเพราะยี่สิบบาทได้ถึงสองร้อยแปดสิบกรัมแล้วก็ได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแคลอรี่นะครับเหมาะมากที่จะใช้ตอนสร้างกล้ามนะครับเพราะได้พลังงานที่สูงมากๆอีกด้วยนะครับผมต่อไปชนิดที่ห้านั่นคือมะละกอนะครับมะละกอเนี่ยดีมากๆนะครับช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายเราได้ดีในหนึ่งร้อยกรัมของมะละกอเนี่ยได้ประมาณสามสิบเก้าแคลอรี่นะครับแล้วก็ซื้อถุงหนึ่งยี่สิบบาทเนี่ยก็ได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกรัมก็คือประมาณเจ็ดสิบเอ็ดแคลอรี่นั่นเองนะครับผมซึ่งมะละกอเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนรู้แล้วว่ามันจะช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายเราได้ดีแล้วก็ยังช่วยเรื่องของระบบย่อยอาหารอีกด้วยนะคล้ายๆกับสับปะรดนะครับแต่ก็ออกแนวคนละแบบกันนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือช่วยแน่นอนว่าช่วยเรื่องของบรรเทาอาการท้องผูกได้ดีมากเพราะมันทำให้ระบบขับถ่ายเราเนี่ยมันดีเป็นปกตินั่นเองนะครับผมแล้วก็ผมว่ารสชาติมันเนี่ยอร่อยนุ่มทานง่ายนะครับแล้วก็มีความหวานอยู่ในตัวด้วยนะครับผมก็ใครที่ชอบมะละกอก็สามารถทานได้เลยนะครับพลังงานต่ำมากแนะนำนะครับ เมื่อพูดถึงร้านผลไม้รถเข็นเนี่ยมันก็จะพ่วงมาด้วยกับพวกพริกเกลือต่างๆนะครับหรือพวกน้ำปลาหวานต่างๆเนี่ยคือพวกนี้เนี่ยถามว่าทานได้ไหมเนี่ยมันทานได้นะครับแต่ว่าผมอยากให้เราเนี่ยควบคุมเรื่องปริมาณของมันนิดนึงเพราะในพวกผลไม้เนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่าแคลอรี่มันค่อนข้างที่จะต่ำมากแต่เมื่อเรามีการที่จะกินควบคู่กับพริกเกลือน้ำปลาหวานอะไรพวกนี้มันจะเพิ่มพลังงานของเราอีกเยอะมากๆเลยนะครับผมอย่างถุงเนี้ยก็ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบแคลอรี่หรือหนึ่งร้อยแคลอรี่อยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ลดได้ก็ลดนะครับผมในส่วนของน้ำปลาหวานหรือว่าเป็นพริกเกลือเนี่ยมันจะมีน้ำตาลที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็หวานมากๆแคลอรี่ก็สูงมากส่วนอีกแบบนึงก็จะเป็นแบบพริกเกลือลาวเนี่ยมันก็จะมีผงชูรสที่เยอะมากๆก็ทำให้โซเดียมเราเพิ่มขึ้นมากแล้วก็ผงชูรสเนี่ยก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพของเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็กินเนี่ยจิ้มได้แต่ว่าจิ้มในปริมาณที่พอเหมาะนะครับถ้าเกิดไม่จิ้มได้ก็ยิ่งดีมากๆกินเป็นผลไม้สดๆเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับผม โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับผลไม้ตามร้านรถเข็นนะผมก็แนะนำประมาณ ห้า อย่างนี้จริงๆมันก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับที่แคลอรี่ต่ำแล้วก็ทานได้ง่ายแล้วก็มีประโยชน์อีกด้วยแต่ว่าสิ่งที่ผมกินบ่อยๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า อย่างนี้เท่านั้นนะครับผมก็อาจจะมีบางอย่างอย่างอื่นเนี่ยที่ผมกินด้วยนะครับผมแต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมมองว่าผลไม้ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถทานได้ทุกๆชนิดเลยนะครับทุกๆชนิดจริงๆคือผมจะไม่ให้ข้อจำกัดของผลไม้แต่ละอย่างเลยครับเพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ของมันใช่ไหมครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันก็จะมีแคลอรี่ที่เยอะมากๆอย่างเช่นทุเรียนเนี่ยก็จะให้พลังงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงหรือผลไม้บางอย่างอื่นๆเนี่ยที่มันจะค่อนข้างที่จะหวานมากๆนั่นเองอย่างอินทผลัมอะไรพวกเนี้ยถามว่ากินได้ไหมมันกินได้นะครับแต่ว่าผมอยากให้เราเนี่ยรู้จักเรียกว่ากินในปริมาณที่มันพอเหมาะก็พอแล้วก็ถ้าเกิดเรามีความรู้เรื่องการควบคุมแคลอรี่รู้ว่าบางอย่างเนี่ยมันมีกี่แคลอรี่เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะจัดสรรปันส่วนได้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็อยู่ในแคลอรี่รวมของทั้งวันเนี่ยที่ไม่ทำให้เราเนี่ยอ้วนขึ้นหรือว่าไม่มากกว่าค่าการเผาผลาญของเราเองเราสามารถที่จะกินได้ทุกอย่างด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งผมก็จะมีกินทุเรียนบ้างกินผลไม้อื่นที่ผมอยากจะกินบ้างผมกินทุกอย่างเลยจริงๆกินในปริมาณที่พอเหมาะนะครับผมมันจะดีต่อสุขภาพเรามากๆแล้วก็ได้กินของอร่อยอยู่ตลอดอีกด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย